ผมเคยเจออย่างนี้ทีหนึ่งเมื่อเร็วๆนี้ผมไม่สบาย
เออ
คือผมเนี่ยมีอาการป่วยนู่นป่วยนี่ป่วยนั่นตลอดเวลาเลยผมก็แบบทุกข์ใจมากอ่ะ
ครับ ช่วงเดี๋ยวปวดหลังเดี๋ยวอะไรก็เต็มไปหมดเลย
เออผมผมเป็นหนักมากจริงๆ
อืม
จนกระทั่งมีอยู่คืนหนึ่งผมหลับไปแล้วผมก็ฝัน ผมฝันว่าอยู่นี่ผมเดินเดินไปอยู่นอกบ้านผมเองนะฮะ ก็มีฝนเนี่ยตกมา
อืม
ตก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 จนแบบผมเปียกหมดเลยผมก็แบบเงยหน้าขึ้นไปปรากฏผมไปเจอพระรูปหนึ่งองค์ใหญ่มากเลย ยืนกำลังพรมน้ำมนต์อยู่ แล้วป้าผมเนี่ย
ขนลุกขนลุกขนลุก
ป้าผมเนี่ย
อันนี้ดี
ที่ตายไปแล้ว ก็เรียกกวักมือเรียกผมเข้าไปในบ้านบอกเข้ามา ผมมาเข้าไปเสร็จปุ๊บปรากฏผมไปเจอพระองค์นั้นน่ะที่พรมน้ำมนต์เนี่ย
อืม
นั่งอยู่กับป้าผมข้างในป้ามากราบท่านซะสิ ผมก็เลยกราบท่านก็ถามในในฝันนะก็ถามว่า
อืมอืม
ท่านเป็นใครครับอะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงมาพรมน้ำมนต์ให้ผมแบบนี้ผมเปียกหมดเลย
อยากรู้อ่ะ
ท่านตอบว่าไงรู้ไหม
อ่าฮะ
ฉันชื่อมั่น เสร็จปุ๊บ ผมก็ตื่น ผมก็
เฮ้ยขนลุกเฮ้ยขนลุก
ผมก็ไปเล่าให้เมย์ฟัง ผมก็ไปหาในอินเทอร์เน็ตกับเมย์วันนั้นเปิดดูมั่น
อืม
อ๋อไม่รู้จักหลวงปู่มั่น
ไม่รู้จัก ไปเจออุ๊ย องค์เดียวกันเลย
เป็นเรียกว่าเป็นเกจิอาจารย์เป็นอาจารย์สายวิปัสสนาของทาง
อยู่อีสาน
แล้วหลังจากนั้นนะคุณ
อีสาน ทั้งหมดเป็นอาจารย์ของหลวงปู่แหวนด้วย
ผมเนี่ย เริ่มหายจากอาการไม่สบาย
อ๋อเหรอ
ก็ทุกวันนี้ผมก็ไม่เป็นอะไรเลยอะ
แล้วทำไมไม่เอามาบูชาล่ะ
จริงๆทุกวันนี้ผมบ้านเต็มไปด้วยรูปหลวงปู่มั่นเต็มไปหมดเลยกราบทุกวันไหว้ทุกวัน
และแพงด้วย
ท่องคาถาหลวงปู่มั่นขึ้นใจเลยทุกวันเนี้ย
ท่องว่า
ปัญจมาเลชิโนนาโถปโตสัมโพธิมุตตมังจตุสตังปกาเสติธรรมจักกังวตยิเอเตนะโสรเทนะโอตุเม
แล้วตั้งแต่บูชาชีวิตหนุ่มก็ดีขึ้นเนาะเหมือนกันเหตุการณ์คล้ายๆกันอย่างนี้
ก็ดีขึ้น